เปิดคลิป เปิดไม่ใหญ่15 สิงหาอ่ะ
กินเวกาเดน อ้าวบริษัทกินเวกาสร้างเองอะ
เสร็จเมื่อไหร่เนี่ยสิ
สิงหา68
เฮ้ยอันนี้ก็
ยังไม่เริ่มอะไรเลยเพิ่งแค่โผล่มา
อะไรโครงสร้าง
เขียนดีผิดเปล่า แล้วที่จอดรถอยู่ตรงไหนอะ
มีแค่โครง ฮะ ที่จอดรถไม่ต้องมีก็ได้
ทำไมที่จอดรถถึงไม่มีอ่ะ
เอ้าก็ไปจอดที่ไหนก็จอดไป ฮะ
ถ้าใครจะมา
โอ้มีคนมาอีกแล้วจอดข้างทางนี่ก็ได้
โอ้กลับไปกินทันไหมเนี่ยอีก3 ทุ่มที่เซ็นทรัลอ่ะ
อืม อ้าว อดแหลกแล้ว <laughs> อดแดกแล้วอดกิน
มันชื่อตลาดเอเชียหรือตลาดโอเชียน มันชื่อตลาดเอเชียหรือตลาดโอเชียน
เอเชียนเนี่ย บางทีคนก็เอเชียนเนี่ยเอตัวเอเนี่ย
มันเป็นตัวเอไม่ใช่หรอมันเป็นตลาดโอเชียน
นั่นดิ
เอเชียนโอเชียน
โอ้
ฟุตบาทเดินสบายมากเลย
เหรอ
เนี่ย ตีลังกา38ประโยค อากาศดีนะคะ
อากาศดี นี้ต้องไป ดูตลาดเอเชียนอีกไหม
ไม่
อ๋อไม่เป็นไรมันเป็นยันยง ที่กันคิวบอก ต้องไป ที่กันคิวบอก <laughs>
อยู่ไกลแค่ไหน
อยู่เลยสถานีรถไฟไปหน่อยหนึ่ง มันอยู่ฝั่งนู้นนะ เดินยากซอยมันใหญ่
มันอยู่เลยจากสถานีรถไฟก็ไว้ไปตอนที่ไปพักแถวสถานีรถไฟ
ไม่ใช่วันนี้วันเสาร์แล้ว มีศุกร์เสาร์อังคารมี3 วัน แล้วก็มีเซเว่นอยู่ตรงนั้นพอดีก็เรียกรถไปส่งเซเว่นที่นู่นพอดีแล้วก็
เป็นร้อย
เอาของ ฮะ ลองเรียกก่อน พรุ่งนี้ลองเรียกดู
เนี่ยพรุ่งนี้อ่ะ
เรียกไปส่งเซเว่นยันยง
ไม่ต้องมาอ้างส่งเซเว่นเลยเซเว่นตรงนี้ก็ส่งได้ เก็บของเช็คเอาท์นู่นนี่นั่น
เดี๋ยวค่อยกลับมาก็ได้
หมดเบียร์
เกิน6 โมง9 โมงก็กลับแล้วแดดร้อนกลับแล้ว
เดิน
ขึ้นสองแถวกลับมาแล้ว
ไม่ได้ ง่วง จะบอกแล้วจะเดินกินเวเอเชียนเซ็นทรัลไม่ได้เดินเลย
ฮะ เป็นท่านเดี๋ยวกลับมาก็เตือนไง
ไม่
ตอน
ชอบขัดเลย
ไม่ขอนอนเนี่ยเขายุ่งอย่างให้
เนี่ยค่ะ เนี่ยเรียกว่าขัด
ฮะเอเชียเยอะอยู่เนี่ย นี่เย็นๆเนี่ยไปเดินเอเชียนไหม
ไม่
เห็นไหม
อ่ะเลือกเดินเอเชียนยันตรงเดียวเลยพรุ่งนี้รอเลยตื่นเที่ยง
อ่ะไม่เดินไม่เดินเอเชียน <laughs> ไม่เดินเอเชียนไปเดินยัน
ถึงไม่เดินเอเชียนพรุ่งนี้ก็ไม่อยู่
อื
ให้คำตอบไม่ได้
ม อืม ระวังรถเลี้ยว
ชื่อตลาดอาเซียน อาเซียน
นี่ทำไมอาเซียนแล้ววะ <laughs>
เอเชียนอาเซียน
อาเซียน
ไปจีน จีน หาดใหญ่หนาวเนี่ย หาดใหญ่อากาศดีเกินไปแล้วเดินอยู่ในห้องแอร์25 องศา ตลาดมันปิดตั้งบ่ายโมง
หืม
ตลาดมันปิดตั้งบ่ายโมง
ใช่แล้ว
ทำไมต้องแหกที่ตาตื่น11 โมงเช็คเอาท์แล้วค่อยไป ก็ไม่ต้องวนกลับไปกลับมา
<chuckles>
เสียเวลามาก
<chuckles>
ใครจะบ้าตื่นไป6
แอบไป
โมงเช้าตื่น
ดูปลาติดเส้น
เสีย
มีระวังยศ ให้ระวังรถเลยระวังยศเดียว <chuckles>
จะเล่นเอ๊ะเซ็นทรัลปิดกี่โมงนะ
3 ทุ่ม
วันนี้วันศุกร์ไม่เหรอ โมงปะ
อาจจะปิด4 ทุ่มก็ได้มั้ง อ่ะถือก่อนนะอ่ะ ถือใต้ก่อน
นี่ทำไมมุมกล้องมันหักลงอย่างนี้อ่ะ ถนนโชติวิทยกุล
ปิด3 ทุ่มนะ ก็ปิด3 ทุ่ม
งั้น2 ทุ่มเราก็ต้องไปสนามบินแล้วดิ
อืม
เครื่องบินบินกี่โมงนะ
อ่ะเสร็จแล้ว
ไฟบินบินกี่โมง
อ้าว นี่มันเซ็นทรัลแล้วเหรอเนี่ย ทำไมเดินไวจังวะ เอ๋ นะระวังรถมอเตอร์ไซค์เข้ารถเข้าอีก เปิดไม่ได้ นะคะ ไปดู